หิ้วกระเป๋าพาลูกโบกมือลา สิไปล่าฝัน อยู่บ้านเราจนลงทุกวัน ข้าวกินนั้นกะสิบ่มี ยามฝนตกมาน้ำไหลย้อยหัว สังกะสี หอบเสือสาดวิ่งหนี หาสนหาลีบ่มี มอง สินอน หัวบอนของแม่ ตั้งแต่ ปีกายผ่านมา เอาไปผู้แทนเฮ็ดฟ้า ยามลมหนาวมาสถานหัวใจ <laughs> อ้าวสวัสดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกคนนะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง FC ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าสิพี่น้องต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆนะพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเสียสละมาเบิ่งให้พี่น้องเนาะเสียสละเวลามาเบิ่งให้ไทบ้านท่ายมพี่น้องนะ เอาเป็นยังไงพี่น้องมันเป็นแต่แต่งต่อบ่หรือว่าสิพ่อซ้ำนี่ <laughs> นะพี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันนะมันเขาทาบ่กันเขาทากันสิแต่งต่อพี่น้องแต่บ่เขาทากันสิพ่อไปซ้ำนี่เนาะ เป็นยังไงพี่น้อง ใกล้แล้วเด้ใกล้ฮอดวันที่หนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งเด้อวันที่หนึ่งสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ๆพี่น้องนะ วันที่หนึ่งคือวันแรงงานแห่งชาติพี่น้องวันแรงงานแห่งชาติของประเทศไทยพี่น้องนะ วันแรงงานแห่งชาติของประเทศไทยคือมื้อนั้นพี่น้องน้องคำหล้าของเฮานะ เพิ่นได้มีโอกาสพี่น้อง ได้รับเชิญมาขึ้นเวทีน้ำมูพี่น้องอยู่ตลาดสี่มุมเมืองพี่น้องนะ อยู่ตลาดสี่มุมเมืองพี่น้องนะ ตลาดสี่มุมเมืองซึ่งมื้อนั้นพี่น้องโอ้มันบ่เวทีน้อยๆพี่น้องเวทีบักใหญ่เลยเด้เวทีบักใหญ่พี่น้องนะ เวทีบักใหญ่แล้วก็นักร้องหลากหลายซ้ำพี่น้องนะหลากหลายนักร้องหลากหลายนะ มื้อนั้นนี่มีคนหลากหลาย บ่ว่าที่เป็นคนไทยคนลาวพม่าเขมรพี่น้องศูนย์รวมเลยมื้อนั้นนะพี่น้องศูนย์รวมเลยนะ ศูนย์รวมเลยนะ เฮ็ดจังไดบัดนี้พี่น้องเอา เฮ็ดจังไดน้องคำหล้าเขาสิสามารถมัดใจได้พี่น้อง คนที่บ่เคยฟังเพลงน้องนะให้กลับมาให้มาฟังเพลงน้องได้พี่น้องนะมื้อนั้นละพี่น้องมื้อนั้นละมื้อนั้นเป็นมื้อพิสูจน์ได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนั้นเป็นมื้อพิสูจน์ได้เด้อพี่น้องเป็นมื้อพิสูจน์ฝีมือเลยล่ะอีหลีพี่น้องมันบ่เป็นเรื่องเล่นๆเด้อ น้องคำหล้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมเด้อต้องเตรียมตัวให้ดีอีหลี นะมื้อนั้นมันบ่เป็นมื้อ มันก็จริงอยู่นะที่น้องคำหล้าเคยขึ้นเวทีต่างๆมาเวทีใหญ่ๆมากก็หลาย แต่มันต่างกันเวทีนี่มันต่างกับเวทีนี่พี่น้องมันต่างกับเวทีนี่เด้ เวทีนี่มันมีคนหลากหลายมีทั้งคนมักคนบ่มักแม่นบ่ล่ะเฮาต้องทำจะเฮ็ดให้มันได้ถ้าไปเฮ็ดให้มันได้นะเพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นหนึ่งเดียวพี่น้องน้องคำหล้าเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวยังพี่น้องนักร้องต่างประเทศ <laughs> นักร้องต่างประเทศมีคนเดียวนะพี่น้องมีคนเดียวหนึ่งเดียวคือน้องคำหล้าเป็ดน้อยมาเฮาพี่น้อง เฮ็ดจังไดนะเฮาสิโดดเด่นกว่านั่น เฮ็ดจังไดเฮาสิ คือสามารถสิมัดใจคนได้นะคือในฐานะเฮาเป็นหนึ่งเดียวนะ หนึ่งเดียวของนักร้องต่างประเทศ ที่ได้มีโอกาสมาขึ้นเวทีนำหมู่เพิ่นน่ะ เฮาเฮ็ดแบบใด นะ เฮาสิ อีหยังพี่น้อง เฮาเฮ็ดแบบใดเฮาสิสามารถมัดใจได้มัดใจ FC ได้ กลุ่มใหม่ๆได้อีกพี่น้อง มีส่วนนะพี่น้องมีส่วนนะบ่เป็นเรื่อง เล่นๆพี่น้องเวทีนี่บ่เป็นเรื่องเล่นๆเด้พี่น้อง นะ สิลุ่งสิโลย อยู่เวทีนี่แหละพี่น้องอีหลีนี่คือเวทีเลยล่ะพี่น้องเวทีวัดกันเลยละ <laughs> เวทีวัดกันเลยนะพี่น้องอีหลีเด้ นี่คือเวทีวัดกันนี่คือเวทีสากลเลยพี่น้องคันว่าตรงๆคือเวทีสากลนะ ที่น้องขึ้นไปตะกอนนะน้องขึ้นไปในเวทีในกลุ่ม FC ที่มีแต่คนฮักคนแพงน้องเขา แม่นบ่คั่น บ่เป็นคนหลากหลายแบบนี้บ่เป็นคนหลากหลายกลุ่มแบบนี้ แต่เวทีนี่มันมีหลากหลายนะมีหลากหลายมีแต่คนมักคนสร้างคนเกลียดก็มีนะ เฮ็ดจังไดนะ สิสามารถมัดใจเพิ่นได้นะนี่คือเวทีสากลเลยครับบอกดีๆกับเวทีสากลเวทีมาตรฐานเลยละนะ ที่น้องคำหล้าจะได้พิสูจน์นะ <laughs> เอ้ยน้องคำหล้าต้องฝึกซ้อมให้หนักนะน้องคำหล้าเด้ออย่าประมาทนะอย่าประมาทอย่าประมาทนะสิล่วงสิลุ่งสิลอย นะ เวทีนี่ล่ะอีหลีพี่น้องเวทีนี่แน่นอนเลยนะ เฮ็ดให้มันได้น้องคำหล้าเฮ็ดมันได้นะก็เสียว่าพ่อแม่ FC หลายๆคนหลายท่านนะทุกคนนั่นแหละพี่น้องเนาะเอาใจซอย <laughs> เอาใจซอยนะ รักษาเวลามาตรฐานให้มันดีได้ของหลาเดี๋ยวเวลาต้องเป๊ะเลยนะ เพราะว่าเวทีมาตรฐานนะ เวลาเนี่ยเขาต้องไปล่อเลยนะเขาต้องไปล่อเพิ่นเลยเอาให้เป๊ะเป๊ะเลยนะอย่าให้เพิ่นว่าเลยอย่าให้เพิ่นว่าเขาได้นะ เพราะว่าคนที่คอยแต่โจมตีเขามันก็มี มันบ่มีแต่คนที่คอยย่องเขาดิ คนจ้องเขาอยู่เด้อเนี่ยมึงล้มย่ำใดเถอะแม่ พลาดย่ำใดเถอะ เขาจะสิยองทันทีเลยเด้ นะ เฮาอย่าให้มันพลาดเฮาอย่าให้มันมีสองโบอย่ามีอ่ะเว้าตรงๆนะ ก็เสียว่าทั้งทีมผู้ บริหารทีมผู้มาน้ำเพิ่นน่ะเนาะน้องคำหล้าเพิ่นน่ะก็เพิ่นอาทิตย์ดูแลเรียบร้อยแล้วเนาะ ฮอดมื้อนั้นจัง ไปพิสูจน์กันนะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ๆพี่น้องแถวสะพานไม้แถวคลอง4คลอง5คลอง6คลอง7แถวใกล้ๆแถวดอนเมืองนั่นล่ะพี่น้อง นะ อยากสิมาให้กำลังใจน้องเขาอยากมาถ่ายรูปกับน้องเขากับมาได้เด้อพี่น้องเด้อมาได้เด้อได้เพราะว่ามื้อนั้นเป็นวันหยุดงานพี่น้องนะ แต่ว่าผมมันบ่ได้หยุดหรอกพี่น้องคันได้หยุดผมก็จะไปอยู่ <laughs> มันหยุดบ่ได้พี่น้องนะงานผมมันบ่มีมื้อหยุดอีหลีนะ มันหยุดบ่ได้พี่น้องเนาะโอ้ยเสียดายอยู่พี่น้องนะมันก็บ่ไกลปานใดจากนี้ไปก็ได้ เสียดายแต่มันหยุดบ่ได้พี่น้องมันหยุดบ่ได้เพราะว่า ผมได้หยุดไปแล้วมาหันพี่น้องช่วงสงกรานต์ผมหยุดยาวพักร้อนไป 7-8 มื้อแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้เลยได้บอกเขาว่าหยุดพี่น้องจงชดเชยพี่น้องนะโอ้ย เสียดายอยู่พี่น้องเสียดายอยู่เสียดายอยู่นะถึงบ่ไกลจากผมอยู่เลยนะบ่ไกลเลยนะแต่มันไปบ่ได้พี่น้อง <laughs> เอาใจซอยนะเอาใจซอยใจซอย ก็ขอให้น้องคำหล้าเฮาน่ะ เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่เอาให้อยู่ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็เป็นนาที่พอใจร้ายพี่น้องนะ โดยเฉพาะยอดวิวเพ่งแม่ยอดวิวเพ่งน้องสองเพ่งนี่ไหมแม่ กำลังบดขยี้กันชนิดที่ว่าบ่ไผบ่ยอมไผเลยล่ะพี่น้อง <laughs> บ่ยอมไผนะเอ้ยอย่ากอดพวกเขากะบ่ยอมเอ้ย เมื่อเนี้ยกะสู่กะบ่ยอมพี่น้องบดกันขนาดทำไมเขาโอ้ยกับมันมวยนี่พี่น้อง แลกมัดกันให้ว่าเฮ้บ่ได้ขาดระยะเลยทำไม <laughs> กอดใจเฮลาเนี่ยกับพยายาม speed หนีทำไมพยายาม speed ตัวนี้ไหลเรื่อยๆพี่น้องนะ เป็นนาพอใจร้ายเป็นนาพอใจร้ายพี่น้องนะโอ้แล้วครับ FC ของน้องคำหล้าหลายๆคนกับมวนพี่น้องมวนมวนแล้วก็มีความสุขในกิจกรรมแบบปั้นเพ่งแข่งกันนะพี่น้อง <laughs> ปั้นเพ่งแข่งกันเพลงนี่เนี่ยเป็นเพลงในดวงใจคอยก็ปั้นคอยก็ปั้นของคอย นี่เขาเอิ้นแบบเชียร์แบบสร้างสรรค์พี่น้องเอ้ยนะ หาบ่ได้พี่น้องหาบ่ได้ <laughs> มวนมวนไปน้ำกันพี่น้องมวนไปนะ <laughs> มวนไปหนามวนไปหนาเนาะพี่น้องเนาะมวนไปหนาเนาะ จังสี่แหละพี่น้อง สาเหตุที่พวกเขามวนไปหนามันบ่หยังพี่น้องเพราะว่าเขาเชียร์แบบจริงใจ <laughs> เขาเชียร์แบบบ่มีผลประโยชน์แอบแฝงมันก็ม่วนตัวแม่นบ่คั่นมันบ่ได้ไปคิดอีหยังแหม <laughs> แม่นบ่ เอาแต่เจ้าจะเป็นจังไดจังไดก็ซ้ำนะบ่ค่อยม่วนอย่างเดียวแหมบ่ค่อยเชียร์แบบสมัครใจแหม เพราะว่าพวกเฮาฮู้โตดีว่าพวกเฮามาในฐานะหยังแม่นบ่พี่น้อง พวกเฮาเข้ามาหาน้องคำหล้านี่เฮาเข้ามาในฐานะ FC เฮาบ่ได้เข้ามาในฐานะผู้จัดการเด้ <laughs> แม่นบ่คันเฮามาในฐานะผู้จัดการเฮาก็จะมีส่วนไปควบคุมน้องแม่นบ่ล่ะ จังซั่นต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องเอาจังซี่จังซั่นแม่นบ่อันนี้เฮาบ่มีสิทธิ์พี่น้อง <laughs> เฮาบ่มีสิทธิ์เพราะว่าเฮาเป็น FC เฮาก็ค่อยตันเหลียวแนมเบิ่งเดี๋ยวผู้จัดการมันเฮ็ดเองแนมบ่นั่นแม่นบ่ล่ะบ่แม่นหน้าที่เฮา หน้าที่เฮาคือเชียร์เฮาสอบเฮาปั่นเฮาสอบ เฮาส้มเฮามักกะจำนั่นพี่น้องนั่นคือหน้าที่ของ FC ที่ดีนะ หน้าที่ของ FC ที่ดีคือบ่ไปก้าวก่าย บ่ไปก้าวก่ายของหน้าที่ผู้อื่นพี่น้อง หน้าที่ผู้อื่นมันมีแล้วหน้าที่ผู้จัดการเพิ่นมีเรียบร้อยแล้ว <laughs> บ่เฮาจะไปวุ่นวายเฮ็ดหยังแม่นบ่ <laughs> หน้าที่เฮามีแต่เชียร์นะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเด้อ มีความสุขความเจริญพี่น้องเนาะ ก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสะเจ็บอย่าสะจนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ เอาปากนำแน่พี่น้อง ปากก็ไปสับข่าสับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมให้แน่พี่น้อง สับหลายๆ สับหลายๆ เนาะ <laughs> เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังให้พ้อกันใหม่พี่น้อง จังให้พ้อกันใหม่ สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง จังให้พ้อกันใหม่เด้อ <laughs>